ครับสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eFootball สองพันยี่สิบห้า ครับ สวัสดีวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็เจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมนักเตะมาใหม่นะครับ ใช้ดาวในการแลกนะครับ มาด้วยกันหลายตัวนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็น Dan Burn นะฮะครับในแพ็คนี้ก็จะมีอยู่ประอ่ามีอยู่หกตัวนะครับ ผมก็ มีตัวที่น่าสนใจครับอยู่หลายตัว อันนี้ผมแลกมาสองตัวแล้วนะครับผมและก็จะมีแบ็คนะฮะส่วนสูงสองร้อยหกนะครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะเอาตัวนี้นะครับ แต่รู้สึกว่าค่าพลังน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็แบ็คผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมกำลังขาดตำแหน่ง LB นะครับผมปีกซ้ายพอดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแลก ตัวนี้เลยนะครับ เป็นร่าง Dan Burn นะครับผมส่วนสูงโย่งสูงโปรกนะครับ ผมตัวใหญ่มหึมามากนะฮะ มาด้วย ส่วนสูง สองร้อยหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ อายุ สามสิบสอง ปีครับผม เป็นนักเตะนะครับ สัญชาติอังกฤษครับผม อังกฤษนะฮะ เท้าที่ถนัดก็คือเท้าซ้ายครับผม ก็อยากจะลองนะครับ เอามาลงทีมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะฮะรายละเอียดก่อนที่จะอัพก่อนนะครับ เป็น defensive fullback นะครับผม เรามาดูค่าพลังเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ กลางค่อนข้างสูงนะครับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ นะฮะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ ค่าพลังการป้องกันก็ถือว่ามาในเกณฑ์ดีนะครับ สปีดเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ การเข้าปะทะ แปดสิบแปด นะครับผม stamina แปดสิบสาม นะจ๊ะ สกิลก็มี heading นะครับ man marking interception นะครับ aerial superiority นะครับผม แล้วก็ aerobic clearance นะฮะ ต่อไปนะครับผมก็จะทำการอัพนะครับเลเวลให้เต็มนะครับ เป็นเลเวลตันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังเมื่ออัพแล้วจะเป็นเช่นไรบ้างนะครับผม เอานะครับตันอยู่ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ เลเวล สามสิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ กด อัพเข้าไปครับ เรามาดูค่าพลังด้านในนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม สูงสุด overall นะครับ จะได้อยู่ที่ เก้าสิบหก นะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูพลังด้านในนะครับ พลังแฝงกันบ้างนะครับผม ส่วนสูง สองร้อยหนึ่ง นะจ๊ะ ตัวโยงมากเลยนะครับผม <laughs> เรียกว่าหุ่นยักษ์อ่าเมื่อเราอัพเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แปดสิบสี่ แปดสิบสาม ครับ low pass นะฮะ lofted pass เจ็ดสิบแปด ครับผม การโหม่งนะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด อ่า ค่อนข้างสูงเลยครับ เพราะว่าร่างของเขาจะสูงใหญ่นะครับ การโหม่งนั้นก็มาด้วย ค่าพลัง แปดสิบเอ็ด เลยนะครับผม ส่วนค่าพลังป้องกันนะครับผม เกือบจะถึง เก้าสิบ นะฮะ มี แปดสิบแปด อยู่ สอง อย่างนะครับ ก็ Aggression กับ Defensive นะครับ ส่วนสปีดนะครับ อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ สปีดต้น เจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็ Physical Contact นะครับอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ การเข้าปะทะนะฮะ Stamina เก้าสิบหก นะครับ โอ้โห โคตรถึกเลยนะครับ ก็เป็นปีกซ้ายร่างใหญ่นะครับผมที่น่าจับตามองนะครับ ก็จะเราจะเอาลองจะลองเอามาเล่นดูนะครับ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปรับแก้นะครับ บางอย่างว่าเราสามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับผม เมื่อกี้เราปรับเป็น auto นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลดปรับแต่งดูสักนิดแล้วกันนะครับ ขออนุญาตลดรองเท้าเหลือ สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ไปเพิ่มพลังป้องกันดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เอาละครับ ก็เหลืออยู่ เก้าสิบห้า นะครับ overall นะครับผม มาดูพลังป้องกันด้านในนะครับ ก็จะทะลุไปที่ แปดสิบเก้า นะครับ เกือบ เก้าสิบ ฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ก็ปรับแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า overall ก็จะเหลือ เก้าสิบห้า นะฮะ งั้นผมก็ขอปรับ auto เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ผมจะได้ดูแบบ อ่ะ สัก เก้าสิบหก แล้วกันนะฮะ <laughs> ดูดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปลงสนามดูกันสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวตามไปดูในสนามแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับเพื่อนๆ
And already we're underway here.
ก็แบ็คของเราครับ ดูส่วนสูงนะฮะ นี่ฮะ ส่วนสูง สองร้อยหนึ่ง นะฮะ
Just read it.
พี่โยงของเราฮะ เดี๋ยวเรามาดูในจังหวะการ
Mbappe, he's got away. Son Heung-min.
ป้องกันนะครับ เกมรับนะครับ ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็พยายามวิ่งตลอดเวลาครับ สังเกตดูครับ วิ่งไปวิ่งมานะเนี่ยเนี่ย วิ่งวนตลอดเลยนะฮะ
Flank.
พยายามที่จะวิ่งช่วยตลอดนะครับ นี่ครับ จังหวะนี้ครับ พี่โยงของเราครับ โอ้โห ตัวสูงมากเลยครับ โอ้โห
Well seen, saw that coming.
อ่าครับวิ่งตลอดเวลาเลยครับ นี่ วิ่งขึ้นวิ่งลงครับ นี่
Over to the left.
ถือว่าพี่แดนเบิร์นของเรานะครับทำงานได้ดีนะครับ
ตลอดเวลาเลยนะครับเพื่อน
เบิร์นสมชื่อจริงๆครับ
ดูจังหวะนี้ครับโขก
วิ่งตลอดเวลาเลยนะครับ
นี่ฮะ
ใช้ความสูงนะครับเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ
stamina เก้าสิบหกนะครับคือวิ่งได้ทั้งเกมก็ไม่เหนื่อยนะฮะ
การโขกก็ โขกได้คมมากนะครับ นะฮะ ฝั่งตรงข้ามก็พยายามที่จะบุกทำประตูนะครับ ซอนมินโยนเข้ามานะครับ นี่ครับ ดูครับ
Looking to hit the byline here.
การวิ่งครับ วิ่ง วิ่งรอแล้วครับนี่
Robertson.
แดนเบิร์นของเราวิ่งรอแล้วครับ วิ่ง วิ่งรอที่จะไปแย่งบอลนะครับผม
Sixth sense.
เอาละครับ ผ่านไปนะฮะ ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะ
Goes. Truth be told, perhaps it's not the game.
ถือว่าป้องกันได้ดีมากเลยนะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ ร่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีปีกซ้ายนะครับ เป็นแบ็กซ้ายฮะ ก็อยากให้ลองเอาไปแลกดูแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็มารีวิวกันเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ใครที่ยังไม่ติดตามช่องก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ